เราจะมาแบ่งปันการเปลี่ยนยางยืด ที่ปลายแขนเสื้อนะคะ เขาบอกว่า เสื้อตัวนี้ ยางยืดมันก็หย่อนแล้วเนาะ แล้วก็เขาต้องการเอาความยาวออก ประมาณ6นิ้วอะค่ะ6นิ้วก็ประมาณนี้เนาะ แล้วก็มาร์กไว้ เอาเข็มหมุดกัดนะคะ แล้วก็ตรงกลางด้วย ระหว่างตรงกลาง รอยเย็บกับรอยเย็บแขนกับรอยเย็บตัวเสื้อเนี่ย แล้วก็จับให้ตรงกัน <coughs> แล้วเข็มหมุดกัด อย่างเงี้ยค่ะ3จุด3จุดนะคะ ทีนี้ดึงแขนเสื้อ ความยาวของแขนเสื้อ2ชิ้นให้ตรงกัน แล้วก็จัดผ้าเนี่ยให้เรียบนะไม่ให้มันล้ำเหลื่อมนะคะ แล้วก็ปลายแขนนี่เราก็ จับให้มันความยาวให้มันตรงกันแล้วเอาเข็มหมุดกัด นี่ค่ะ จะพอจัดได้แล้วทีนี้เราก็ วัดขึ้นมา6นิ้ว แล้วก็มาร์กไว้6นิ้ว ทีนี้เราจะลงมือตัดนะคะพอเราจะตัดเนี่ยเราต้องเผื่อเย็บ รูดยางยืด1นิ้วนะคะจากรอยมาร์กลงมา อย่าไปตัดตรงรอยมาร์กนะคะ เผื่อลงมาจากรอยมาร์ก1นิ้ว นี่ค่ะ อันนี้ทิ้งไปเลยนะคะ คือมันจะเหลืออยู่แค่นี้แขนยาวค่ะกลายเป็น แขน3ส่วนแล้วก็เอาเข็มหมุดออก ทีนี้เราก็มาเย็บนะคะสายยางเนี่ยเราก็ตัดประมาณ ความกว้างความรูดของ ตรงแขนเนี่ยอย่างป้านาผอมเนาะ มันก็ จะดูใหญ่ใช่ป่ะแต่ทีนี้เขาอ้วนกว่าป้านาค่ะน้ำหนักเขาประมาณ80แต่ป้านาแค่40กว่าเอง เนี่ยของเขาต้องใหญ่กว่าป้านา ป้านาก็เลยตัด4นิ้วครึ่งเนาะ4นิ้วครึ่งมาทบกันก็เป็น9นิ้ว แล้วทีนี้เราจะมาเย็บ ยางยืดให้ติดกันนะคะ อย่างนี้นะคะ เวลาเย็บผ้าอย่าลืมใส่แม็กนะคะ เพราะ ป้านาก็ ประสบการณ์ก็เพราะว่าเย็บผ้านี่กลายเป็นภูมิแพ้ไปแล้ว สังเกตเวลาเราเย็บผ้านะประมาณ1วันหรือ1อาทิตย์เนี่ย ให้คุณมาเปิดดูใต้จักรเนี่ยฝุ่นมันจะเต็มเลย ฝุ่นแบบละเอียดมากเลยจะเกาะเต็มใต้ตีนผีเนี่ย ใต้จักรเนี่ย แล้วเราเย็บทุกวันทุกวันถ้าเราไม่ใส่แมส มันก็เข้าไปสะสมในปอดเรา พอเราอายุมากขึ้น อาการมันก็จะออกค่ะ ภูมิแพ้ค่ะไอ เผื่อป้ามารู้ตัวก็มันก็สายไปแล้วไงเราก็เป็นภูมิแพ้แล้วไง มันก็จะได้อย่างนี้2ชิ้นนะคะ แล้วก็มาใส่แขน เราเริ่มต้นจากตะเข็บใต้แขนนะคะเย็บ เราเผื่อเย็บ1นิ้วเราก็เอาพับเข้าไปครึ่งนิ้วก็เหลือให้มัน แค่ครึ่งนิ้ว เวลาเย็บอย่าให้โดนสายยางยืดนะคะ เย็บไปด้วยจับไปด้วยนะคะ และร่องออกมามันจะได้ตรงกันสวยงามค่ะ เดี๋ยวประมาณอาทิตย์หน้าเนี่ย ป้านาจะไปซื้อผ้า ร้านขาประจำ ที่ว่าขายผ้าน่ะขายผ้าถูกมากมันจะมีอยู่2ร้าน เป็นผ้ายืดนะคะป้าจะชอบไปซื้อผ้ายืดแต่ร้านที่ว่าเนี่ย มันจะมีเนื้อผ้าทุกอย่างขายเลยแบบ เนื้อผ้าตัดกางเกงตัดเสื้อแล้วก็มีผ้ายืด มีผ้าชีฟองก็เยอะ ไปเจอ4 เมตรร้อยนะคะ ส่วนมากป้าไปเนี่ยจะเจอ4 เมตรร้อย3 เมตรร้อย ป้าจะมาบอกจุดนะคะ อันนี้เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ สองข้างค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะสองข้าง นี่ค่ะ เท่ากันเด๊ะเลย นี่ค่ะเสร็จแล้วนะคะ ขอกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ วันนี้ป้าขอบคุณมากค่ะ